ค่ะ เนี่ยเอาเก็บกินได้เป็นนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรากระจายนะคะ ตากได้สบายเลยค่ะ นี่ค่ะ ตากแดดไว้อย่างนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวแม่จูนพาแซ่บนะคะ วันนี้เราจะหมักหมูทำหมูแดดเดียวนะคะ เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเนี่ยประมาณเท่านี้ค่ะ เท่านี้นะคะ ใช้สะโพกนะคะ หรือหัวไหล่ก็ได้นะคะ เอาเนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งโลค่ะ จะหมักไว้ทำกินเองเนาะ ส่วนผสมเราก็มีเนี่ยค่ะ มีน้ำตาล ใครชอบก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็เกลือนิดนึง ไม่ต้องใส่หมด เพราะทุกอย่างดูจะเค็ม ค่ะ ซอสปรุงรส ไม่มีอะไรมากค่ะ ส่วนผสม เสร็จแล้วเราก็ใช้ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะ ขยำ นวดอะค่ะ นวดไปอย่างเงี้ย นวดให้น้ำตาลละลาย จนน้ำตาลละลายแล้วก็ เราก็เอาทิ้งไว้สัก30 นาทีนะคะ ทิ้งที่นวดไว้เนี่ย ทิ้งไว้สัก30 นาทีนะคะ แล้วเราค่อยไปตากแดด ตากแดดนี่เราตากแค่ประมาณสัก2 ชั่วโมง ถ้าแดดแรงๆนะคะ เราต้องไปดูว่าสีของหมูอ่ะ มันเป็นสี คือตากแล้วอ่ะ ออกมาชมพูอย่างเงี้ย เราก็ต้องกลับด้านก่อนนะคะ พลิกเอาด้านที่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนตากค่ะ ขยำเนี่ยจนน้ำตาลละลายอะค่ะ เนี่ยเอาเก็บกินได้เป็นนี่เลยนะคะ เป็นเดือนเลยนะคะ ใส่ถุง เราต้องตาก เราต้องดูแดดด้วยนะ ค่ะ ต้องขยำเนี่ยนวดค่ะ นวดไปเรื่อยๆก่อน จนน้ำตาลละลายค่ะ เราจะนวดให้แบบน้ำตาลละลายเลยค่ะ 30 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาตากแดดนะคะ แดดดีมากเลยค่ะ นี่คอนโดเราซื้อมานะคะ นี่เราก็ตากได้เลยนะคะ นี่เราก็กระจายนะคะ กระจายให้อย่างเงี้ยดีนะคะ เดี๋ยวเรากระจายนะคะ ตากได้สบายเลยค่ะแบบนี้ นี่แหละค่ะ แล้วก็กระจายที่เราหั่นไว้เนาะ เราจะได้มากลับด้านได้ หนึ่งแดด มันแดดเดียว แต่มันแดดมากคงจะแบบ ไม่ต้องนานนะคะ แค่2 ชั่วโมงก็พอ แล้วก็มากลับด้านนะคะ ไม่งั้นเราเอาไปทอดถ้าแห้งเกินไปอ่ะ ไปทอดแล้วมันจะแข็ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตากแดดไว้อย่างนี้เลยค่ะ